สวัสดีจ้าพบกับช่องฮักเด้ออีสาน ชาแนล จ้าวันนี้อุกสิพาพี่พาน้องไปเลี้ยงควายให้เขาได้สุขภาพดีอารมณ์ดีจ้า เบิ่งแย้งเขาเป็นพิเศษเขาฮักเขาเขาก็ฮักเขาเนาะจ้าก็ปล่อยเขาเลี้ยงจ้า ไปเบิ่งควายกินหญ้ากันจ้า แล้วก็ไปเบิ่งจ้าว่าเขาเลี้ยงควายแบบใดให้สุขภาพดีอารมณ์ดีจ้า จ้านี่แหละจ้า คืนความสุขให้กับควายจ้าก็คืออุ้ยปล่อยเลี้ยงแบบนี้แหละจ้า แล้วก็เลยเป็นควายที่ว่าอารมณ์ดีเด็กน้อยเล่นได้คืนขี้ได้จ้า สุขภาพเพิ่นดีเพิ่นก็อ้วนไว้จ้าได้นอนเต็มอิ่ม ได้กินหญ้าเต็มที่เพิ่นก็มีความสุขในตัวของเพิ่นแล้วจ้าเพิ่นก็บ่เครียดเฮาก็บ่เครียดจ้า ก็เลยเป็นความสุขให้กับควายจ้า รถ เผื่อบ่ได้ลอยกินแต่ใบกล้วยกัน ไปกินพุ่น เอ้ยแม่ตีบักเก้งซะเนอบาทเนี่ย ความสุขสุดๆของเจ้าเก่งก็คือลักกินใบกล้วยกินต้นกล้วยนี่แหละจ้าแซ่บหลายเป็นของมักของเพิ่นเลย จ้าเวลานอนเพิ่นสิหลายจ้า จังอุ้ยปล่อยให้เพิ่นนอนตั้งแต่สามโมงเช้าบ่ายสามก็คืออุ้ยเอาลงนอนน้ำแล้วก็เริ่มให้กินหญ้าจ้า จ้าให้กินหญ้าไปเรื่อยๆจ้าจนว่าฮอดห้าโมงกว่าอุ้ยก็เอาลงน้ำค่อยเอาเข้าคอกจ้านี่ก็สิปล่อยให้เพิ่นกินแบบบ่ได้ผูกได้ล่ามจ้าปล่อยให้เพิ่นกินตามอัธยาศัยเพิ่นไปก่อนเดี๋ยวก็สิไล่ขามทงจ้าเดี๋ยวเราไปไล่ขามทงกันจ้าให้ชอปเปอร์ไล่ไปก่อน จ้า อุ้ยก็สิพาเลาะเบิ่งเขา น้ำท่วมก่อนจ้านี่ รอดจากน้ำท่วมเด้อพี่น้องนี่คือไฮ่เขาเจ้าจ้า เดี๋ยวเราไปย่างขามทงเลาะเบิ่งเขาไปหาควายอยู่โน้นทั้งพุ่นพร้อมจ้า นี่ก็คือรอดจากน้ำแล้วจ้าพี่น้องเอ้ยเกือบเป็นบ่ได้กิน คันมาอีกหัวนี่นี่โอ้ยแย่เด้อจ้า <laughs> เขาเขาผมสอดหมดแล้วจ้านี่กำลังสิห่วงกอง จากเลี้ยงควายมาเขาก็สิไปเอาควายเขาคอกเนาะจ้า ไปเบิ่งออมสินกันจ้าว่า เรา ท้องไงขนาดใดแล้ว พูนจ้าออมสินเขา ท้องไง ล้อคอดจ้า บ่กล้าเอาไปไกลช่วงนี้กะพยายามอยู่ไกลคิดจักน้อยจ้าเพราะว่า บ่อยากให้พลาดโอกาสแบบว่า ให้พี่น้องเขาได้เห็นน้ำนะจ้าว่าออมสินเราออกลูกเป็นจังใด เขาก็ล้อลุ้นน้ำกันจ้าเอาใจซอยไว้ในเด้อ จ้ะ ก็อีกหลายมือจ้า จังที่สังเกตอยู่นี่ออมสินกับสีอีกหลายมือเพราะว่าเก๋เพิ่นช่วงสะบักหางนี่จ้าเงาหางเพิ่นเนี่ยจ้ามันบ่ทันได้ บ่ทันได้หลุด ก็อีกหลายมืออยู่ก็ต้องให้ตรงนี้มันลันลงก่อนจ้า จ้ะ อีหยังเพิ่นกับบวมหมดแล้วจ้าไข้หมดแล้ว อย่างควายอารมณ์ดีสุขภาพดีก็คือปล่อยให้เขาอยู่แบบตามอัธยาศัยของเขาเนาะจ้ะ ผิวพรรณอิหยังเขาก็สิได้ดีแล้วเขาก็สิได้เล่นน้ำได้นอนต้มได้กินหญ้าอิ่มจ้ะ จ้านี่กะแม่สาวน้อยน้องเพิ่มทรัพย์จ้า ปล่อยเพิ่นก่อนได้เวลาปล่อยเราจ้ะพี่น้อง <laughs> อุ้ยอากาศไหม ทางเขตอื่นหนาวไปเนาะจ้ะ ชาวบ้านน้องอุ้ยก็ทรงไข้แน่แล้วเดี๋ยวนี้อากาศเริ่มเย็น เพิ่ม เย็นขึ้นแน่แล้ว บ่ค่อยห่อนปานใดจ้ะ เอาลูกมา ไป ไปย่างมานี่ เราสิสะดิ่งสะเดิดไปใส่บาที่นี่เอา ไป อู้ลงไปพูดไป ตั้งตาจังงอยบ่จ้า จากที่พาเลี้ยงมากะ เอามาลามเช้านึงก็เสียไปนอนน้ำเขาคอกจ้าบัดนี้ จ้ะ เดี๋ยวเขาไปไล่ควายขามทงไปนอนน้ำจ้า แม่บอลในแก่เอียน ออมสินเด้อ มันยังเปิดสิขี้เก่งเตี๋ย เอาขี้กับขี้ แก้ออมสินแม่แม่ว่าในแก้ มาเด้อมาเด้อ ไล่ควายขามทง นอนน้ำเขาคอก บรรยากาศไล่ควายขามทงจ้านี่ คนก็อารมณ์ดี ควายก็มีความสุข คนก็ทั้งสุขน้ำกันกับควายจ้า ไป นอนน้ำมึงลาไป ไปแม่ปุ้งยาง ยางยางอุ้ม ปุ่นไอ้เก้งน้ำหนาเลยปุ่นอ่ะ ง่วงกินอย่างเดียวเฮ้ย ไปนอนน้ำก็ลูก ไป ไป เอาแลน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  คุณสับแลนเร็ว
อีกหน่อยก็สิไล่ข้ามทุ่งแบบนี้บ่ได้แล้วจ้ะมีตัวน้อยออกมาเพิ่มนี่ก็สิได้ผูก
ยางยาง
แม่ออมสินไว้ฟังพี่ละจ้ะ จ้ะในการควาย อ้วนผิวพรรณดีก็คือให้นอนน้ำจนกว่าเพิ่นสิลุกเองเนาะจ้ะเพิ่นสิขึ้นจากน้ำเองจ้ะ
เฮ้ยเอ้ยยางเร็ว ไปยางลูกยาง เก่งหอดสาแล้วยางเร็ว
เบิ่งด่ากันอุ้มบุญดูจ้ะ หมุนเป็นไห้ก้น หน่วยบักนาวแล้วโลด
ไปไปลงน้ำลงน้ำ แกอีเพิ่มให้แม่นั่นน่ะ แกทันบ่วูแล่นลงน้ำหรอบ่เนี่ย <laughs> สาวเพิ่มน้อย อ่ะ เย้หอดสระน้ำแล้ว
เนี่ยมีบัวอยู่
มื่อนี้ก็เป็น คลิปเลี้ยงควายบำบัดควายเนาะจ้าให้ควายมีความสุขให้ควายได้อ้วนสุขภาพดีได้นอนน้ำได้นอนอิ่มจ้า มื่อนี้อุ้ยฮักเด้ออีสาน ชาแนล ก็ต้องได้ลาไปก่อนขอบคุณจ้าที่ติดตาม อุ้ยมาตลอดจ้ามื่อนี้ก็ต้องลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายขอบคุณจ้าที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า